เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องนึกถึงเครื่องมือในการมาช่วย ทุกอาชีพจะต้องมีเครื่องมือ นะผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มองหาเครื่องมือนะครับ เพราะนั้นเครื่องมือที่จะทำให้เราทำงานง่ายที่สุดคือเครื่องมือที่ไม่ได้ใช้แรงจาก กำลังของเราแต่เป็นการใช้แรง ขับเคลื่อนของจักรวาล ขับเคลื่อนของโลกนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะมีความคิดต้านทาน กับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติความคิดหรือแม้แต่วิธีการนะฮะเราพยายามที่จะคิดวิธีการแต่บางครั้งถ้าเราปล่อยให้มันไหลไปกับแรงกำลังของโลกมันจะง่ายผมพยายามที่จะคิดถึงเรื่องของ กำลังที่มันไหลไปกับ กับธรรมชาติจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีอุปสรรคน้อยที่สุดลดแรงเราน้อยที่สุดลดการลงทุนลดเงินลดเวลานั่นแสดงว่าเรากำลังยกตัวเองขึ้นจากน้ำหนักที่มันถ่วง นะฮะหมายความว่าเวลาเราจะปล่อยให้มันไหลไปธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องยก ความคิดเราที่มันเป็นแรงต้านทานขึ้นก่อนคือการเปิดโอกาสเปิดสมองเปิดให้จักรวาลเนี่ยมันเข้ามาหาเรามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นผมผมพยายามที่จะบอกตัวเองว่า เรามองหาเครื่องมืออะไรก็ได้ที่มันยกน้ำหนัก ยกแรงกดดันเราขึ้นแล้วเราจะสามารถปล่อยให้มันไหลไปได้ นะเพราะนั้น อาจารย์ผู้นี่เปิดเปิดความคิดผม เมื่อหลายปีที่แล้ว จนประสบผลสำเร็จในชีวิตต้องบอกว่าประสบผลสำเร็จเพราะว่าจากไม่มีรถก็มีรถ นะจากไม่มีบ้านก็มีบ้านปัจจุบันมีบ้านหลังที่สองมูลค่าสามล้านบาท ที่มีอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่า Magic Star จะตอบโจทย์เราเรื่องของธุรกิจนะครับแต่ Magic Star มีมากกว่านั้นเพราะนั้นผมถึงบอกว่าขอให้ท่านไขแก๊กความคิดของตัวเองให้ยก มาจากน้ำหนักของของของสิ่งที่มันกดทับเราไว้อยู่นะแล้วเราปล่อยให้มันไหลไปโดยใช้เครื่องมือที่มันมี ตอนนี้เครื่องมือของอาจารย์ผู้เวอร์ชั่นสี่เป็นเครื่องมือที่ไหลตามธรรมชาติจริงๆ ที่บอกว่าไหลตามธรรมชาติหมายถึงว่าเราแก้ไขปัญหา ปัญหาที่มันดันเราไว้อยู่ปัญหาที่มันต้านเราไว้อยู่เราแก้ปัญหาตรงนั้นได้นั่นหมายความว่าต่อไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ใน โอกาสและจังหวะที่เหมาะสม มันจะคืนให้กับเราอย่างคุ้มค่าไม่ใช่เฉพาะแค่เงินทองไม่ใช่เฉพาะแค่สุขภาพแต่มันเป็นความสุขที่เราแสวงหาและความสุขนั้นมันจะมาพร้อมคู่กันเพราะผมพิสูจน์มาแล้ว นั่นคือจังหวะจังหวะนี้เป็นจังหวะของ Magic Star นะครับผมบอกไว้เลยเพราะมันกำลังเริ่มทะยานขึ้นในขณะที่โควิด กำลังทำให้คน ไม่กลัวโควิดแล้ว โควิดเป็นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้อยู่กับมัน แล้วมันจะเริ่มทะยานขึ้นจากกระเป๋าเงินที่คนกำลังอยากจะ ดึงเข้า เมื่อไหร่ก็ตามที่คนมีความประสงค์อยากจะดึงเงินเข้ากระเป๋า เขาจะเปิดโอกาส แล้วเขาจะมองหาโอกาสที่ดีที่สุดในการลงทุน เพราะนั้นทำอย่างไรก็ได้ ให้เราได้ยื่นโอกาสนี้มากที่สุด อาจารย์ผู้กำลังทำเครื่องมือให้เรากด แชร์ กดไลค์ทำให้เราได้ทำงานง่ายที่สุด เพราะนั้นโอกาสที่เราจะยกตัวสูงขึ้นแล้วไหลไปตามเงินที่กำลังรอเราอยู่มาถึงแล้ว สุดท้ายนี้ผมอยากให้ท่านเปิดโอกาสให้ตนเอง แล้วก้าวไปข้างหน้า พร้อมๆกับทีม Magic Star รับทรัพย์ รับความสุข และรับสุขภาพดีทั่วหน้า วันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุขขอบคุณมากครับ